วันนี้รองลุยสวนกับคู่หูมหัศจรรย์บริษัทโอทารอินโนเวชั่นตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดตราดนะคะแล้วก็เราอยู่ที่ใต้ต้นทุเรียนค่ะแล้วก็จะเห็นเลยว่าเราอยู่ในป่าเงาะด้วยนะคะตอนนี้มากับอาจารย์สหาภาพครับสวัสดีครับค่ะคการชนะหิรันพลนะคะ <ผม S 1> แล้วก็วันนี้เราก็มาพบกับเจ้าของสวนเนาะ แล้วก็จะมีผู้แนะนำผลิตภัณฑ์คู่หูมหัศจรรย์ของเรานะคะเดี๋ยวเรามาเจอตัวจริงเสียงจริงของเจ้าของกันเลยค่ะว่าพี่เขาชื่ออะไรแล้วพื้นที่นี้เป็นที่ไหนนะคะิฉันกิตสนามูลสุวรรณค่ะชื่อเล่นชื่อมวยค่ะสวนทุเรียนหมอนทองค่ะกับเงาะพันสีทองค่ะเงาะพันสีทองที่นี่บ้านอะไรตำบลบ้านตำบลปนีดค่ะ หมู่9อะค่ะตำบลปณนีดอําเภอเขาสมิงจังหวัดตราดค่ะอีกขัานหนึ่งครับครับผมสมพงศ์สนเถงครับอยู่หมู่บ้านหนองบัวตำบลสตออําเภอเขาสมิงจังหวัดตราดครับคือเป็นผู้แนะนําให้เต้มวยให้รู้จักให้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ของเวอร์เพนครับครับก็ตอนแรกคือตอนนี้คือพี่พงษ์ใช้อยู่แล้วใช้อยู่แล้วเสร็จแล้วก็มาแนะนําครับทําไมถึงแนะนาอะคะก็ผมทดลองจากทุเรียนเล็กๆผมอะ ต้นมันเหลืองเนาะ,ะผมก็ลองไปลาดโคนผ่านไปประมาณสองอาทิตย์นะครับสีมันจะเปลี่ยนนะใบมันจะเริ่มเขียวต้นเริ่มเริ่มเจริญเติบโตรากเดินหมวกหมวกรากมาอะไรประมาณนี้ครับก็เลยก็เลยทดลองให้เขาใช้ปีที่แล้วนี่เขาแบบใช้แบบกล้ากลัวๆนะครับเราก็มาทดลองใช้ใช่ไหมคะเรไเห็นเห็นที่สวนนี้เป็นยังไงถึงถึงมาแนะนำอะคะก็ไงก็คือ สนิทกันฮะแล้วก็อยากให้เขาทดลองใช้ก็ที่ว่ากล้ากลัวๆไม่กล้าเปิดใจใช้นี่ปีนี้ใช้เต็มที่เลยค่ะใช้เต็มตัวเลยปีกายก็ใช้ค่ะใช้แต่ว่าเรายังไม่ได้เอาผลผลิตแต่เราเพิ่งจะมาเอาผลผลิตปีนี้ก็เลยลองใช้กับง้อดูก่อนว่าจะเป็นยังไงก็เลยใช้กับง้อก่อนแล้วก็เห็นเห็นผลดีม้ยมันสมโมอยู่มันก็จะใบเขียวอะใช้คู่หูเนี่ยค่ะ อ๋อก็คือตอนแรกเลยคือเริ่มใช้กระเงาะก่อนใช่ที่นี่เนี่ยพื้นที่กี่ไร่อ่ะคะที่นี่ประมาณเกือบ20ไร่ค่ะเกือบ20ไร่อ่ะเป็นเป็นเงาะสักเท่าไหร่คะเป็นเงาะสักกี่ต้นคะเป,นเป็นเงาะประมาณ500กว่าต้นค่ะอ่าเพราะเราจะเห็นว่าเงาะกับทุเรียนก็คืออยู่ด้วยกันเลยไม่ได้ไม่ได้แยกกันอยู่นะคะคก็จะอยู่ในพื้นที่เดียวกัน แต่นี้เป็นเงาะสักห้าร้อยกว่าต้นค่ะเป็นทุเรียนที่อายุมีกี่ปีบ้างคะเป็นทุเรียนมียี่สิบกว่าปีอยู่ประมาณสิบกว่าต้นนะคะจะอยู่าต้นแล้วปลูกใหม่ประมาณสองร้อยสี่สิบกว่าต้นปลูกใหม่นี่คือตอนนี้อายุเท่าไหร่ละคะสี่ปีค่ะสี่ปีนะคะแล้วก็ให้ผลผลิตหรือยังเท่าไหร่คะเพิ่งเริ่มเอาปีนี้ก็เริ่มเอาผลผลิตก็ประมาณประมาณร้อยกว่าต้นนะะประมาณร้อยกว่าต้นนะคะแต่ว่าก็คือร้อยกว่าต้นนี่คือให้ผลผลิตแล้วให้ผลผลิตแล้วเป็นยังไงบ้างคะ ก็ถือว่าดีอะค่ะคือใครจะรู้หมดเลยเพอใช้ตัวนี้เขาก็ชอบเข้ามาดูแต่เขาก็เหมือนเนี้ยเขายังไม่ยังไม่ทดลองใช้ไม,ไม่กล้าทดลองใช่ไหมคะก็ะคือยังไม่ยังไม่บางคนเขาก็จะคิดว่าเฮ้ยมันแพงของแค่นี้แต่เราว่ามันไม่แพงถ้าเราใช้แล้วเราเรารู้ว่ามันได้ผลดีอย่างเงี้ยเขาก็ไม่กล้าแต่เราอะกล้าคือปีนี้ใช้ได้เต็มที่เลยกับงอนี่ถือว่าโอเค แต่ว่าในส่วนของเดยวนะคะมันจะมีทุเรียน4ปีเนี่ยที่ว่า200กว่าต้นให้ผลผลิตร้อยกว่าต้นแล้วแล้วก็มันเป็นทุเรียนอะไรบ้างคะเป็นหมอนทองแล้วก็ก้านยาวมีนกยิบมีนกยิบด้วยต้นต้นนี้จะเป็นนกยิบข้างหลังนะคะจะเป็นนกยิบมีพวงมณีค่ะเป็นทุเรียนเก่าค่ะทุเรียนเก่าใช่ไหมคะอายุก็คือเป็น20ปีแล้วแต่ว่าทั้งก้านยาวทั้งนกยิบก็คือให้ผลผลิตแล้วให้ผลผลิตหมหรือนกกระจิบ มันก็จิบเดียวกันภาษาบ้านๆเรียกน้องยิบมันเรียกกันหลายชื่อแต่ว่าอร่อยใช่ใช่ครับอร่อยใช่ค่ะแล้วก็จะเป็นพันหมอนทองจริงๆแล้วก็คือเน้นหมอนทองเลยใเช่นนีคะเน้นหมอนทองตอนนี้ที่ต้นอายุ4ปีเนี่ยส่วนใหญ่แล้วพี่ม้อยเก็บไว้กี่ลูกคะต่อต้นประมาณยี่ลูกต่อต้นค่ะแล้วมันมีปัญหาในเรื่องของลูกไหมคะเช่นมันที่เมื่อก่อนเขาเรียกอะไรนะไอ้เข่งไอ้เขอะไรเงี้ยมันเป็นไหมคะมันเป็นมันก็ นิดหน่อยค่ะไม่ไม่ค่อยเป็นส่วนมากก็จะเป็นทรงสวยค่ะเพราะได้เอาปุ๋ยตัวหญิงกเกษตรหญิงกเกษตร <laughs> เราก็เพิ่งใช้ครั้งแรกอ่าคะอันนั้นคือเป็นปุ๋ยทางดินค่ะและอย่างคู่หูเนี่ยปีนี้ก็คือมาใช้เต็มที่แล้วก็ในเรื่องของเอาลูกละอันนี้ก็คือเราใช้เปิดตาดอกก่อนไหมคะหรือใช้ทำยังไงบ้างทางั้งใบอ่อนถ้าเปิดตาดอกนี้ก็ชุดแรกก็เปิดตาดอกทุเรียนกับปุ๋ยทางดินด้วยอันนี้ก็คือเราต้อง ก่อนที่เราจะเปิดตาดอกก็คือเราต้องทาใบก่อนใช่ทําใบคือถ้าเขาใบอ่อนก็ฉีดใบให้แก่ให้สวยให้สมบูรณ์ให้คือว่าถ้าใบฉลาดเราถึงจะทําสารได้ออก็คือของของพี่ม้อยนี่ก็คือจะตั้งแต่ทําใบเลยใช่ตั้งแต่ทํนี่พี่ม่อยทำกี่ใบทำสองใบเองค่ะสองใบเหมือนกันกับง้อค่ะง้อก็ทำสองใบค่ะก็คือพอทำสองใบแล้วก็เปิดตาดอกใชอใช้ชุดเนี้ยใช่เปิดอ่ายังไงคะเปิดแบบไหนคะคือฉีด อาทิตย์ต่ออาทิตย์นะคะหรือว่าถ้าไม่มีอะไรก็ประมาณสิบสิบวันอัตราส่วนนะคะใช้ยังไงสิบห้าไอ้สิบห้านี่ใช้กับใบอ่อนค่ะแต่ว่าถ้าสิบช้อนนี่ใช้ต่อน้ำสองร้อยลิตรกับตัวนี้ค่ะเป็นใชัตาปกติใช้อัตราปกติของที่ให้ใช้่ค่ะไขตวซานหนึ่งไม่ถึงว่าไขไขตวซานก็สองร้อยถึงการเปิดตาดอกที่ใต้ท้องกิ่งอะไรเงี้ยได้เปิดไหมคะหรือว่าใช้ตามปกติใช้ตามปกติเลยค่ะฉีดแล้วก็ ถ้าเขาเป็นแผลหน่อยเราก็จะจี้ไปตรงเชื้อราเขาจะช่วยเชื้อราหมามถึงต้นไหนเป็นแผลก็จะตรงนี้ฉีดเล้ใช่จะฉีดโชคหน่อยย้ำเข้าไปย้ำโชคๆแล้วได้ผลได้ผลเป็นยังไงได้ผลดีค่ะอคือจี้หน่อยเราก็ฉีดได้เลยหรือว่าเราจะเทผสมลงพื้นก็ได้เขาจะช่วยดันรลกก็คือใช้ตัวนี้ลงรากเหมือนกันใช่คะใช้ได้ถ้าเราฉีดโชคก็ลงดินก็ได้กินเหมือนกันค่ะเพราะก็ได้สองสองอย่าง แล้วตอนนี้เราลองมาถามเราลองมาดูเรื่องต้นทุนกันบ้างว่าเป็นยังไงบ้างตอนที่พี่ม้อยใช้เมื่อก่อนเนี้ยก่อนหน้าที่ที่จะมาใช้คู่หูกับหญิงเกษตรใช่ไหมคะเราใช้ตัวอื่นอ่นอะเราเราเปรียบเทียบต้นทุนได้ไหมคะว่าประมาณเท่าไหร่แตกต่างก็ลดไ,ได้ครึ่งหนึ่งอะค่ะลดได้ครึ่งหนึ่งเพราะว่าถ้าเรานั่นจริงๆเราต้องฉีดยาโฮอโมนลแล้วก็ปุ๋ยช่วยด้วยแต่อันนี้คือเราฉีดอย่างเดียวเลยเใช้ตัวนี้ถ <ใน S 1> ี่ก <ใน S 2> ็คือยืด ขั้วเหนียวด้วยแล้วก็ใบแก่ด้วยคือได้ครบเลยค่ะที่ทุเรียนสมโสมเงาะสมโสมที่ขาวๆอยู่นี่จะขึ้นมาเขียวหมดเลยค่ะอืมแต่เมื่อกี้เห็นเงาะนะคะเงาะเงาะอันนี้คือเงาะสีเงาะทองเงาะสีทองซึ่งซึ่งแบบใบเนี่ยสวยแล้วก็เห็นบอกว่าไม่ร่วงเลยใช่ไหมคะทำยังไงก็คือไม่ล่วงดอกครับเหนียวมากใช่ไหมใช่กคือจะใช้ส่วนมากจะใช้ของเขาโดยตรงเลยคือจะใช้ไม่ไม่ใช้ยาลา ถ้าเลยอย่างเงี้ยเราเอามาขยายลูกด้วยค่ะอย่างเงาะเรามาช่วยขยายลูกแล้วก็เหมือนว่า เราได้เก็บผลผลิตก่อนเขาแสดงว่าเขาย่นระยะเวลาใช่ค่ะอ๋อก็คือทําให้สุกเร็วขึ้นอะไรเงี้ยใช่แล้วเขาขยายลูกด้วยนะคะเขาช่วยให้ลูกสวยทุกปีจะสวยมากได้ยินมาว่าพี่มันก็เป็นเซียนงาอที่นี่ที่นี่คือชื่อใช่ค่ะก็คือขนาดชื่อเรื่องเลือไปเจ็คุ้งน้ำแบบเจมวยเซียนงาะเขาบอกว่าทำไมทำง้อได้สวยเขาว่างี้พือปลูกมันจะชนกันหมดเลยใครมาผู้ใหญ่ลินที่เขามาขอเนาะมาขอดักกระถ่ายเขามาบอกว่า ทําไมงอ้อทาได้ขนาดนี้โหเซียนจริงๆก็เรายัง<อ>ทําไม่ได้ขนาดนี้คือมันง้อมันจะชนกันหมดเลยค่ะข้างในเนี่ยเป็นง้อแค่สี่ห้าปีความเสียดายซื้อต้นเยอะยังไม่อยากโค่นสลับไม่ถือว่าการทำยากไม่ถือมาทำยากถือว่าทำยากค่ะง้อนี่ถือว่าถ้าไม่โล่งแบบนี้ถ้าชนชนแบบนั้นน่ะเขาจะไม่สามารถที่จะออกผลได้เยอะแบบนี้เลยพอใช้ตัวนี้เปิดตาดอกแล้วก็ทำใบชุดแรกคือเปิดตาดอก ช่วงกันยาจะฉีดสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนปัจจุบันก็ยังใช้อยู่เห็นมีเพื่อนมาท้าทายด้วยใช่ไหมเป็นยังไงเป็นยังไงมีเพื่อนมาท้าว่ะมึงไม่ทันกูแน่แต่พอมาเห็นของเรายอมแพ้แล้วตอนนี้เพื่อนนะคะขอไปใช้ขอไปใช้โดยที่ว่าเราเปิดใจให้เขาใช้ไปก่อนเลยเดี๋ยวค่อยเก็บตังค์ที่หลังหมายหมายถึงว่าเขาออกดอกก่อนเราเนี่ยหรอคะเขาออกที่หลังค่ะ เขาเขาท้าตรงที่ว่าเห็นเราใบอ่อนอยู่เนี่ยของเขาใบเป็นสีเขียวแล้วแต่ของเราอ่ะใบอ่อนอ่อนมากคือแบบยังไงช้ากว่าอยู่แล้วยังไงช้ากว่านี่ใช่ต้องรอใบแก่ไม่ยอมหรอกอาทิตย์ต่ออาทิตย์เลยค่ะชุดนี้ฉีดเลยแล้วมาโศกได้ประมาณสิบกว่าวันสิบกว่าวันยี่สิบวันเราก็รดน้ําตามออกดอกมาเลยแต่นี้เงาะเนี่ยจะมวยใช้ยังไงคะพี่มวยใช้แบบว่าอัตราส่วนยังไงนะคะน้า ใช้น้ำ 1, 1> พัน,พนลิตรก็ทั้งชุดนี้เลยค่ะอ๋อก็คือหนึ่งชุดเหมือนกันใช่ค่ะแล้วก็ฉีดพ่นฉีดพ่นกับยาฆ่าแมลงอ๋อจะฉีดพร้อมกันใช่ค่ะอ่าแล้วก็อย่างทุเรียนนะคะก็ใช้ใช้น้ำนถ้าไม่แตกใบอ่อนก็ใช้ปกติค่ะก็คือหนึ่งพันลิตร เหมือนกันก็คือถึงชุดตอนนี้ระยะเวลาถี่ห่างยังไงคะสำหรับประมาณ10วันหรือ7วันเนี่ยค่ะสิวันหรือ7วันก็คือเวลาฉีดก็คือต้องรวมกันหมดเลยอย่างนี้ใช่ไหมคะต้องรวมเลยคืออยู่ในที่แปลงเดียวกันใช่ก็คือฉีดหมดเลยใช่ค่ะก็คือฉีดรวมเลยแต่นี้ทุเรียนเนี่ยเจอรัดอ่อนที่ผ่านมาเจอไหมคะเจอค่ะเจอเจอแล้วแล้วพี่มวยทํำยังไงบ้างก็ใช้ตัวนี้ค่ะฉีดช่วยเขาว่าขั้วเหนียว เราฉีดไปพักนี่ชุดที่สามแล้วแต่งไปพักคือจะฉีดเพิ่มอัตราขึ้นไปเป็นสิบห้าช้อนต่อน้ำสองร้อยลิตรสิบห้าช้อนคือเนี่ยค่ะช้อนเล็กค่ะเนี่ยค่ะสิบห้าช้อนอ่าช้อนเล็กๆเพิ่มคือต่อน้ำสองร้อยถ้าเขายังไม่แก่เอาใหม่อีกอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ต่ออาทิตย์นะไรก็คือทําไงให้เขาแก่เร็วขึ้นใช่ก็คือฉีดให้เข้มข้นสชงขึ้นคือถ้าฉีดมาก็คือรวมหมดใช่ทั้งทั้งทุเรียนใช่จะใช้ยกเลย ทางง้อทำตัเรีเรยนระยะเวลาของง้อน,นี่เขากี่วันนะคะปกติแล้วเนี่ยเขาเออเราก็ไม่เคยประมาณแต่ว่าคาดว่าประมาณเมษพฤษเมษาพฤษภาเมษาชุดนี้จะเป็นน่าจะปลายเมษาค่ะถ้าชุด<อ>หลังก็จะปลายพฤษภาก็จะได้เก็บแล้วแต่ทุเรียนนี่น่าจะได้เก็บก่อนเนาะทุเรียนนี่จะสักประมาณวันที่สิบห้ามั้งแต่ทุเรียนสวยค่ะแล้วก็ที่บอกว่าทรงมันอาจจะมี แป็กอะไรบ้างอะไรเงี้ยอันนี้อันนี้เมื่อกี้ได้ยินว่าต้เรียนปีแรกปีแรกก็แล้วก็เห็นว่าต้องเก็บไว้ด้วยใช่ไหมคะค่ะปีแรกคือทําได้ขนาดนี้คนเข้ามาดูเขาบอกโอเคสวยใช้ได้ส่วนมากปีแรกเขาจะทําเป็นจะแค่ส่วนมากคนสวนจะเรียกว่าจะที่อย่างนี้กรมีแค่อย่างน้อยสี่ห้าลูกอ่ะใช่แค่จะเป็นลูกยาวๆใช่ต้นลูกนึงก็แปดโลที่เก้าโลหนาๆนะคะนั่นหละเขาจะเรียกจะทอดไปอะไรกันใช่ครับต้องเข้าโรงทอดอย่างเดียวคืออันนั้นเขาจะไม่ได้ ไม่ได้ไปต่างประเทศค่ะเห็นเห็นเห็นทุเรียนแล้วคาดการผลผลิตไหมเจ๊มวยไม่คาดการนะคะตอนนี้ที่ว่าเท่าไหร่นะน้อยต้นเนี่ยได้นับลูกมาหแลคะว่าประมาณน่าจะประมาณสองพันลูกก่ะค่ะนับเรียบร้อยแล้วนะคะสองพันลูกเฉลี่ยลูกละกี่กิโลคะเนี่ยประมาณสามโลอะค่ะสามโลคิดว่าได้ราคาเท่าไหร่คะ กระซิบก็ได้ไม่หวังนะคะเท่าไหร่ก็ได้คิดว่าน่าจะร้อยปีสมผงคิดไว้แล้วคิดน่าจะได้ประมาณสักร้อยหรือร้อยร้อยกว่าค่ะปีกายขนาดไม่ค่อยทําจริงจังยังอยู่ร้อยค่ะปีนี้คิดว่าร้อยกว่าหรือไม่แน่ก็อาจจะถึงสองร้อยลูกหนึ่งเฉลี่ยาสามกิโลก็ได้นะลูกเล็กๆเราไม่ต้องเอาเยอะเนาะสองพันลูกก็หกพันแล้วเนาะใช่ไหมคะหกพันกิโลแล้วอ่ะหกพันกิโลก็คือ อันนี้คือหกตันใช่ไหมคะอันนี้คือต้นเละเฉลี่ยประมาณยี่สิ0ห้ายี่สิบห้าสามสิบอะไรอย่างนี้เพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเทคนิคนะคะว่าที่เก็บไว้ยี่สิบห้าก็คือกลัวว่าคือกลัวเขาเป็นจะแข่และถ้าไว้มากกว่านี้ก็กลัวเขาต้นโซมกลัวเขาต้นโซมเดี๋ยวเราก็ต้องไปบำรุงเขาคือเราต้องดูแลใช้ชุดนี้แหละค่ะที่จะต้องคอยดูแลหลังเก็บเกี่ยวผลผลิตรุ่นนี้ตัดเมื่อไหร่คะเนี่ยที่เรายืนอยู่น่าจะวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเมษาเนี่ยค่ะจะถึงหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่าแล้วเ้าจะจะน่าจะไปไม่ถึงน่าจะไปไม่ถึงดูหนามดูอะไรแล้วก็คือน่าจะใกล้แล้วใช่ไหมคะใช่เพราะนั้นตอนนี้ราคาก็ยังดีอยู่ราคาดีใช่คะก็ยังถือว่าเป็นช่วงต้นฤดูค่ะช่วงช่วงเมษาช่วงต้นเมษาก็ดังได้ราคาวันนี้ก็อยากให้พี่มวยบอกทางบ้านบ้างละที่เขาดูอยู่เนี่ยทําไมเนาะเขาแบบยังไม่มั่นใจเลยอะว่าก็ไม่กล้าใช้อะไรเงี้ยก็ขอเชิญชวนให้ทุกคนที่ ทำสวนด้วยกันนะคะเราก็พูดไม่ค่อยเก่งนักให้มาลองเปิดใจลองใช้ดูะคะ่ะว่าคู่หูเนี่ยค่ะเวอร์เพนต์นี่ยเราก็เปิดอยู่่ด้เลย,เลยมหมุนเข้าหาตัวเราเลย <laughs> คือเขาใช้ดีจริงๆค่ะอ,อยากให้คนชาวสวนทุกคนนะคะลองเปิดใจใช้ตัวนี้ดูค่ะ ถ้าไม่เชื่อให้เข้ามาดูได้เนาะใช่ค่ะเข้ามาดูได้หรือเบอร์โทรศัพท์ลองคุยได้ค่ะหรือว่าโทรศัพท์มาถามก็ได้ได้ค่ะได้คอันนี้ก็จะเป็นคําบอกเล่าค่ะของเจ้าของสวนที่เป็นตัวจริงเสียงจริงแล้วก็ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราแล้วนะคะค่ะทางพี่พงษ์เนาะพี่พงษ์เองก็หันมาทําสวนอยากบอกบอกได้เลยค่ะความประทับใจมีประทับใจกับผลิตภัณฑ์เวอร์แพนนะครับก็อยากจะแนะนําให้สมาชิก หรือเพื่อนชาวสวนที่ทําเกษตรสวนผลไม้ก็ดีพืชผักสวนครัวอะไรใช้ได้ทุกใช้ได้ทุกพืชครับให้แนะนําอยากแนะนําให้ใช้ตัวนี้ฮะลดต้นทุนนะครับอย่างยาจับใบก็ไม่ต้องใช้เราสามารถลดยาจับใบลดค่าแมลงพอใช้ไปนานๆอ่ะพวกเชื้อราอะไรเงี้ยมันจะหายไปเพราะนี่ผมตอนนี้เริ่มทดลองปลูกเองครับจากต้นเหลืองๆโสมๆอ่ะพอลาดโคลแล้วก็ฉีดพ่นต้นไป 15วันถึง20วันเริ่มเขียวแล้วครับผมก็แนะนําว่าในพื้นที่จังหวัดตราดตําบลสตอเขาสมิงอะไรเงี้ยใกล้เคียงผมอยู่ใครเจอก็ทักได้ครับอ,อันนี้มีบางคนค่ะเขาบอกว่าเวลาที่มันออกลูกมาอย่างเงี้ยเขาไม่กล้าจะใส่ปุ๋ยทางดินอนะ่ะอย่างเช่นเพราะว่าปุ๋ยของเรามันเป็นชีวภาพใช่ไหมคะ,คะมันเป็นแบบมันเป็นสูตรเสมออะมันต้องบอกว่ามันเป็นสูตรสําเร็จก็ได้ ตอนนี้เขาก็เลยไม่กล้าจะใช้กันนะใช้ได้ไหมคะใช้ได้ค่ะนี่ก็ใช้นะคะเนี่ยใช้ไปเที่ยวหนึ่งแต่เราก็เหมือนเพิ่งจะเริ่มใช้นะที่เราก็เลยเอ๊ะลองใช้ไปก่อนแล้วมันมีความแตกต่างไหมคะแตกต่างค่ะระหว่างทุเรียนพร้อมกันนี่เขาจะไม่เท่าเราอ๋อก็คือมันเกิดการขยายเกิดการโตมากกว่าคนอื่นเขาใช่แล้วเราเหมือนเราใช้นี่ควบคู่ไปด้วยฉีดด้วยมันก็เลยแบบจะไวกว่าเขาหน่อยทางใบด้วยนะคะทุเรียนวันเดียวกันที่เพื่อเอาไปให้เพื่อนทําเนี่ยจะไม่ได้แบบนี้ ไม่เหมือนกันก็อยู่ที่คนดูแลด้วยค่ะใช่ครับตอเขาฉ<ด>ีดที<ล>เขาดูแลพอเราเราไปให้เงี้ยเขาก็ไม่ฉีดพร้อมเราก็ไม่ได้ผลเหมือนเราลูกเขาปอกแป๊กหมดแต่เนี้ยถือว่าโอเคเลยสิ่งที่เราจะขาดไม่ได้เลยคือความใส่ใจใคือการดูแลก็คือเราต้องคือต้นไม้อ่ะเนาะเขาก็มีชีวิตเนาะ,ะเหมือนเราก็ต้องมาเดินดูดูแลเขาให้ความรักความใส่ใจเขาเนาะทุกอย่างดูแลเขาค่ะ นั้นก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นคําบอกเล่านะคะของพี่มวยแล้วก็พี่พง์ที่ว่าได้ใช้ผลิตภัณฑ์แล้วแล้วก็อยากจะคือพี่เขาก็อยากจะบอกว่าเขาได้ใช้แล้วมันช่วยลดต้นทุนได้แล้วมันก็สามารถช่วยเพิ่มผลผลิตได้ใช่ทั้งเงาะด้วยพี่เขาก็มั่นใจมากเพราะว่าอันนี้คือใช้มาแล้วตัวจริงเสียงจริงเลยใช้มาแล้วก็ช่วงนี้เราก็ขอขอบคุณเจมุวยนะครับที่อบเปิดโอกาสให้เราได้มาสัมภาษณ์เพื่อเป็นวิทยาทานสําหรับเกษตรกรทั่วประเทศเลยนะครับ ในช่วงนี้ก็ขอเชิญชวนเกษตรกร,ร,กรทั่วประเทศนะครับมาช่วยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษเจาะปนเพิ่มผลกําไรเกษตรกรรมไทยยั่งยืนกับคู่หูพิจารณกับหญิงกเกษตรเคล็ดลับนิดหนึ่งครับย้ำเตือนทุกท่านอีกครั้งหนึ่งถ้าจะให้ได้ผลดีและแตกต่างต้องใช้อย่างต่อเนื่องและสะม่ำเสมอนะครับย้ำต่อเนื่องและสะม่ำเสมอจะเห็นผลดีและแตกต่างนะช่วงนี้เราทั้ง4คนด้วยกัน ขอลาทุกท่านไปก่อนครับลาไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับเวอร์แพนยิงเนสเต้ไทยแล้วรวยไทยแล้วร,ยยร,รยวยเพื่อเวอร์นี่นี่